สวัสดีครับพี่หมี100โลนะครับสวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับมาเพื่อนๆครับขออนุญาตเข้าเรื่องนะครับเพราะว่า ในกรณีที่ ระบบนะครับไม่จ่ายเงินให้เราเหมือนในรูปภาพลักษณะแบบนี้นะครับเอาตรงๆนะครับมันมี2กรณี กรณีที่1เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับจะมียอดค้างนะครับผมกรณีที่2ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับแบบนี้เลยนะครับคือไม่ได้ทำผิดกรณีแบบนี้นะครับต่อให้คุณมียอดค้างเท่าไหร่จะผ่านมากี่เดือนแล้วนะครับเพราะว่าคุณนั้นทำผิดนโยบายของ partner จะมียอดค้างกี่เดือนก็ช่างนะครับระบบจะไม่จ่ายแน่นอนแบบนี้ต้องรอให้คุณปลดอย่างเดียว ในกรณีแรกนะครับกรณีที่2นะครับคือเรานั้นไม่ได้ทำความผิดเลย นะครับเราไม่ได้กระทำความผิดเลยแต่ระบบไม่ขึ้นประมวลผลให้ไม่ขึ้นชำระให้เรามา2เดือนแล้วนะครับและระบบก็แจ้งเตือนลักษณะแบบนี้ว่าให้เรานั้นอัปเดตบัญชีผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับเพื่อนๆกรณีอย่างนี้นะ ที่เราไม่ได้ทำผิดเลย นะครับผม ระบบแจ้งเตือนว่าให้เราเปลี่ยนบัญชีอัปเดตบัญชีใหม่ใช่ไหมครับ พอหลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าไปอัปเดตแล้ว อัปเดตแล้วอัปเดตอีกทำไมระบบไม่ขึ้นให้สักที ตรงนี้นะครับถ้าเราเข้าไปอัปเดตแล้ว เราอย่าไปทำอะไรอีกรออย่างเดียวรอจนถึงสิ้นเดือนใกล้วันชำระอย่างเดียวสถานะนี้ถึงจะเปลี่ยนแต่คราวนี้ด้วยความที่ว่าเราเข้าไปอัปเดตแล้ว สถานะไม่เปลี่ยนเพื่อนๆเข้าใจผิดว่าทำไม่เสร็จเพื่อนๆก็มีการไปอัปเดตเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆผมบอกเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีหลายคนที่ทักมาผมแล้วก็พยายามอัปเดตต่อ อัปเดตใกล้วันชำระผมบอกเลยว่ายอดจะยกไปอย่างเดียวส่วนใครนะครับที่ขึ้นแบบนี้มา2เดือนเราไม่ได้ทำความผิด เราอัปเดตไปแล้วถ้าเกิดว่าเดือนนี้ระบบไม่จ่ายเราจริงๆระบบขึ้นไม่จ่ายเราจริงๆผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะเฟซส่วนตัวที่มียอดค้างมา2เดือนถ้าเกิดว่าเดือนนี้ไม่จ่ายเป็น3เดือนถูกไหม คุณนะครับไปสมัคร Meta Verify ได้แล้ว เพื่อที่จะ คุยกับ support โดยตรงนะครับที่เป็นทีมงานของเมืองไทยให้เขาดูให้ว่าทำไม ID นี้เราถึงไม่ได้รับเงิน นะครับคุยกับ support โดยตรงคุณต้องมีการ อัปเดตคุณต้องมีการ support ของทางระบบบ้างในเมื่อคุณมียอดเงินที่มันค่อนข้างเยอะ นะครับคุณก็ต้องยอมจ่ายเสียค่าสมาชิกรายเดือนเดือนละ300กว่าบาท อันนี้คือเฟซส่วนตัวนะ ผมอยากให้คุณสมัครมากกว่านะครับเพราะคุณจะได้รู้เหตุผลของคุณว่าทำไมฉันถึงไม่ได้รับเงินติดต่อ support โดยตรงคุณจะรู้นะครับ ถ้าเดือนนี้ใครไม่ได้รับเงินในกรณีแบบนี้นะ แล้วเราไม่ได้กระทำความผิดเลย คุณสมัคร support ได้เลยทันที นะครับแต่ก็มีเดือนนี้ผมมั่นใจว่าแต่ต้องมีคนที่ได้รับเงินแล้วก็คนที่ไม่ได้รับเงินเพราะว่าเดือนนี้วันนี้นะครับวันที่14แล้วก็ยังมีการไปอัปเดตบัญชีอยู่ต่อเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณรออย่างเดียว สถานะแบบนี้ระบบจะยังไม่เปลี่ยนจนกว่าจะถึงวันชำระนะครับ